ทำการยัด Support Attack ให้หมด โอเค แล้วก็กด High Speed อีกรอบนึงครับ มายืนอยู่ตรงข้างหน้านี้ อันนี้คือเตรียมรอเข้าเส้นชัยแล้วนะ ออกตัว limit มาทีขนาดนี้จะไปหาเพชรมาจากไหนมาเปิดทันกัน ผมขอแนะนำร้าน Elastic Shop ที่รับเติมเกมทั้ง พี ซี และ mobile ในราคาถูก สบายกระเป๋า แถมยังรวดเร็วและปลอดภัย จดทะเบียนการค้าแบบถูกกฎหมายเรียบร้อย การันตีจากผู้เข้าใช้บริการกว่าแสนคน ซึ่งตอนนี้ร้านก็ได้เปิดรับเติมเกม SD Gundam G Generation Eternal แล้ว มีแพ็กเกจดีๆมากมายให้เลือกเติม ของแท้ร้านโลโก้ต้องเป็นสีเหลืองต้องร้าน Elastic Shop เท่านั้น สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กันใน SD Gundam G Generation Eternal ตอนนี้ทุกคนผ่านอีเวนต์ไต่หอ สิบห้า ชั้นยังครับ เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะผ่านกันแล้ว แต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่ผ่านไม่เป็นไร ขออนุญาตเกริ่นก่อนนิดนึงก่อนที่จะเข้าเรื่อง หลายๆคนก็น่าจะทราบกันดีว่ามันมีวิธีการผ่านด่านนี้ได้ง่ายโดยที่ไม่ต้องใช้พลังกล้ามากก็ได้ เพียงแค่คุณต้องใช้แท็กติกในการเดินตัว Master Gundam ที่ดี ตอนแรกผมก็เคยจะผ่านอย่างนั้น สุดท้ายก็เลยใช้พลังกล้ามในการวิ่งเข้าเส้นชัยได้ คราวนี้ครับ มีคลิปคนญี่ปุ่นที่เขาผ่านอีเวนต์ไต่หอชั้น สิบห้า ได้ โดยที่ใช้เพียงแค่หุ่น ห้า ตัวเท่านั้น ซึ่งผมก็ไม่เชื่อสายตาว่ามันจะผ่านได้จริง จนสุดท้ายได้ไปลองปรากฏว่ามันผ่านได้จริงครับ แต่มันค่อนข้างที่จะใช้ราคาที่ค่อนข้างสูง คือไม่จำเป็นต้องใช้หุ่น ยู อาร์ ก็ได้ หรือต้องมีนักบิน ยู อาร์ เยอะ แต่สำหรับสูตรเนี้ย อย่างน้อยคุณต้องมีหุ่นระดับ เอส อาร์ ที่ยัดเวลร้อย เอส พี ใน เอ ดี เอาไว้ แต่ยังไงก็ต้องขอยกดีความดีความชอบให้กับพี่แกด้วยนะครับ ที่แนะนำอีกแนวทางหนึ่งในการผ่านในหอชั้น สิบห้า เพราะถ้าไม่มีเขาเราก็ไม่มีคลิปนี้เหมือนกันครับ ในวันนี้ผมก็เลยจะมาลอกลายจากในคลิปนั้นนะครับ แต่ว่ามาปรับเปลี่ยนหุ่นแล้วก็ของที่มีใน เอ ดี นิดหน่อย แต่ว่าแนวทางในการผ่านก็จะคล้ายๆกันเลย ก็มาไม่ต้องเสียเวลาละ หลายๆคนคงอยากดูกันแล้วว่า มันจะผ่าน อีเวนต์ไต่หอชั้น สิบห้า ได้แบบง่ายๆจริงหรืออ่าอีกไม่กี่วันก็อีเวนต์จะหมดแล้วนะครับ จะพยายามหลังจาก อัดเสร็จก็ลงทันที โอเค อธิบายแบบสั้นๆง่ายๆ เราจะใช้แค่หุ่น ห้า ตัวในการผ่าน ซึ่งหุ่นทุกตัวในนี้ยกเว้น Master Gundam ที่เป็นตัวเน้นวิ่ง ไม่ต้องปั้นเวลร้อยก็ได้ ไอตัวเวลร้อยที่ผมปั้นทั้งหมดเนี้ยมันเป็นของที่ผมปั้นไว้ใน เอ ดี อยู่แล้ว แล้วก็เป็นตัวที่หลายๆคนน่าจะยัดกันซะเป็นส่วนใหญ่ซึ่งตัวแรกก็ขออนุญาตใช้เป็นตัวอีเวนต์ ซึ่งถ้าหากใครไม่มี Go Flame คุณก็ต้องไปปั้น Freedom เอส อาร์ เวลร้อยเหมือนกับเขา เหตุผลเพราะว่าเราต้องการใช้ท่า map ที่จะสามารถกวาดมอนเซตแรกให้ได้ภายใน turn แรกนะครับ หลักๆก็อัพ skill สามให้เต็ม ใส่ mod ของพาดแอคเทแล้วก็ใช้นักบินตรงหุ่นไปเลยจะได้ damage แรงๆ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวแท้งอะไรก็ได้ครับ ขอแค่เป็นตัวที่สามารถวิ่งขึ้นไปแท้งให้กับตัวข้างบนได้ ซึ่งในที่นี้ผมก็จะใช้เป็นตัว Super Hyperion ที่เป็นหุ่นระดับ ultimate ที่สามารถยัดเวลร้อยได้ แล้วก็ใช้นักบินชาจาก G Quax ก็ไม่มีอะไรมากแค่อัพให้เลือดได้เยอะก่อนหนาเน้นเอามารับแรงกระแทกอย่างเดียว ส่วนยานก็ใช้เป็นยานที่สามารถบวก stat ให้กับโกเฟมจะได้ตีแรงๆ เพราะว่าทุกช็อตในการตีอาจจะต้องตายแบบเป๊ะๆตามที่ผมบอกหน่อยนะไม่งั้นมันจะลำบาก ส่วนอีกทีมหนึ่งเราจะใช้เป็น Freedom ระดับ เอส อาร์ เวลร้อยยัด skill สี่ให้เรียบร้อยแล้วก็ใส่ mod Limiter Off mod ทองที่ได้จาก Eternal Road แล้วก็นักบินถ้าใครมีคีระก็ใช้ได้เลย แต่ถ้าหากใครไม่มีก็สามารถใช้ตัวไหนก็ได้ คิดว่าทำให้ตัว Freedom มันยิงแรงมากพอ แต่ถ้าจะให้ดีก็ถ้าเป็นนักบินที่มี skill survey ก็จะดีมากๆนะครับ ส่วน อ่าตัวเด็ดของเรา Master Gundam ตัวที่จะวิ่งเข้าเส้นชัยในการผ่านด่านนี้ เราขอแค่ใช้เวล เก้าสิบ แล้วก็ทำสามดาวให้เรียบร้อย แต่ว่าสำคัญมากเลยคืออัพ skill สามกับ สี่ ให้เรียบร้อย ไม่ต้องอัพ skill หนึ่งให้เต็มก็ได้นะครับ เราจะเอาไปวิ่งผ่านอย่างเดียว แต่อย่างน้อยพวกท่าสามกับท่าสี่ต้องมี damage นิดหน่อยเอาไว้ปิดเวลาเป็นไม้ต่อนั่นเอง แล้วก็ใส่ mod Limiter Off ซึ่ง Limiter Off อันนี้ไม่ต้องไปหาใน Eternal Road ก็ได้ เพราะว่าใครที่ผ่านชั้น สิบ ที่ผ่านมาเนี่ย ยังไงก็ต้องมี mod นี้อยู่แล้วนะครับ ที่มันจะเป็น Limiter Off ของฝั่ง Alternative Series ที่นอกจากจะบวก Attack ให้ สิบเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย ถ้าติด Tag Rival อีกก็บวกไปอีก สองเปอร์เซ็นต์แล้วก็สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ นักบินต้องเป็นนักบินอะไรก็ได้ที่มี skill High Speed เพราะว่าเราต้องการใช้เอามาเป็นไม้ต่อ ซึ่งในที่นี้แล้วแต่เลยครับว่าจะเอามาเป็นตัว damage หรือว่าตัว support ก็ได้ แต่ในที่นี้ผมใช้เป็นตัว damage เพราะว่ามันจะได้ตีแรงๆไปเลย ผมก็เลือกใช้เป็นคุณแม่ชิโกะเหมือนเดิม แล้วก็สุดท้ายครับ ในสล็อตนี้จะเป็นตัวสาย support ที่ขอเป็นตัวอะไรก็ได้ที่เป็นตัว damage หลัก แล้วก็ยัดเวลร้อยให้เรียบร้อย ซึ่งในที่นี้ผมก็จะใช้เป็น New Gundam ระดับ เอส เอส อาร์ อัพ skill สามให้เรียบร้อย แล้วก็ใส่ mod Limiter Off ของภาคชาเคาน์เตอร์ ตัวนักบิน นักบินที่ใครๆก็ต้องมีถ้าหากผ่านชั้น สิบสี่ มาแล้ว อย่างลักซ์คลายสิ่งที่ได้แตกต่างกันจากในคลิปนั้นก็คือลักซ์คลายของเขามีไว้วิ่งผ่านแต่ลักซ์คลายของผมนั้นเอามา buff damage แล้วก็ช่วยยิง support เพราะว่าตัวลักซ์คลายเนี่ยเป็นตัวนักบินที่ค่า range แล้วก็ค่า awaken เนี่ยค่อนข้างสูง เหมาะสำหรับเอามายิง support กับตัว New Gundam มากๆ ส่วนยานก็ต่อให้ใช้แค่ยาน Alternative ใช้รีเบทที่เป็นของฟรีแจกตอนต้นเกมเหมือนเดิม ต่อจากนี้ก็จะเป็นแนวทางการเดินของผมที่อ่า adapt มาจากเขานิดๆหน่อยๆก็พร้อมแล้วลุยกันเลย มาเดี๋ยวปิด auto ก่อน เดี๋ยวไม่ปิด auto เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเวนโอเค เราเอาแบบไม่ง่ายก่อนเลยแล้วกัน ผมจะเซตทีมล่างให้เสร็จง่ายมากๆ ก็แค่ให้โกเฟมมายืนอยู่ตรงขวาล่างของไอเสาที่เพิ่ม damage attack นะครับ แล้วก็กด attack burst เพราะว่าเราต้องการที่จะตีตัวเกสให้ตายในทีเดียว จะตีตัวไหนก็ได้นะครับ ตีตัวซ้ายตัวขวามีค่าเท่ากัน พอหลังจากนี้เราจะทำการกวาดท่า map ใส่ตามที่เห็นนี้ เรียบร้อยครับ เกตครึ่งแรกตายหมดแล้ว ส่วนที่เหลือซูเปอร์ไฮเปอเรียนก็ผมจะให้มายืนอยู่ตรงนี้ แล้วก็กด Force Guard รอไว้ standby ไป ส่วนทีมข้างบนเริ่มจากเอานิวกันดั้มมายืนอยู่ตรงช่องซ้ายบนของป้อม buff attack แล้วก็ตีใส่เกสตัวนี้ เอา support ของคีร่ามาใส่ด้วย ยิงไป
やめてください。
จากนั้นครับ เอาฟรีดอมมายืนอยู่ตรงข้างๆนิวกันดั้มตรงนี้นะครับ แล้วก็ยิงใส่เกราโดก้าตรงนี้ เอา support attack ของนิวกันดั้มไปด้วย แล้วจากนั้นก็ให้มาสเตอร์มายืนอยู่ตรงช่องนี้แล้วก็ตีใส่เกสตัวนี้พร้อมกับเอา support ด้วย แต่ก่อนจะไปทำการกด buff เร่ง เอ็ม พี ของลัสคายเพื่อที่จะได้ตีแรงกันทุกคน
私は不要な戦いを望みません。
และที่เหลือก็เราจะขยับนิวกันดั้มมาขวาสุด แล้วก็กดฟินพาเนลใส่ไป ใส่เกสที่อยู่ตรงมุมใกล้ๆกับมาสเตอร์พอดีนะครับ
させません。
โอ้ติด critical ด้วยโอเค ต่อมาก็ให้กด buff high speed ของคุณแม่ แล้วก็เอามาสเตอร์มายืนอยู่ตรงข้างหน้านี้ กด standby ไปไม่ต้องทำอะไรนะครับ ที่เหลือให้ฟรีดอมกดท่า map ใส่ไป แล้วก็ต้องยิงฟูเบิร์ดให้ตายทุกตัวนะครับ เท่านี้ก็จะเหลือแค่เกสตัวเดียวที่เหลือรอดอยู่เพื่อเอามาเป็นไม้ต่อให้ฟรีดอม ส่วนเกราโดก้าก็เก็บตามสบายเลยเพื่อไม่ให้ เป็นปัญหากับเราใน turn ต่อไปอ่ะ ไม่เดี๋ยวจริงๆใน turn นี้มันพวกตัวที่อยู่มอนเซตแรกเนี่ยมันจะตีได้สองครั้ง ถ้าไม่รีบข้ามมันจะลำบากกับเรา ซึ่งตอนแรกเราจะมี support defense ของ Super Hyperion แต่ว่าอย่าเพิ่งใช้นะครับ เก็บไปก่อน ยอมรับแรงกระแทกของกิราโดก้าสักรอบหนึ่ง ส่วนอันนี้ก็ตีปกติแต่ว่าไม่เอา support defense เหมือนกันไม่เอาโอเค แล้วทีนี้เนี่ยไอเกตตัวเนี้ยมันจะขยับเข้ามาหาข้างหน้าฟรีดอมแถมมันยังเดินเข้ามาอยู่ในรัศมีของไอเสา buff attack ด้วย ซึ่งตรงนี้แหละที่เราจะต้องกดเอา support defense ของ Super Hyperion เข้ามา แต่ว่าเรายังไม่ตีอะไรนะครับ เราจะหลบยื้อไปก่อน เหมือนกันครับ ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นปล่อยไปอันรอบนี้ก็รับ defense โอเค เพราะว่าเราต้องการเอามาเป็นไม้ต่อให้ฟรีดอมใน turn ที่สองนี้ไป เอาฟรีดอมให้เสร็จก่อนแล้วกัน อ่ะ ขยับฟรีดอมมาตรงนี้แล้วก็สาดพูเบิร์สใส่ไปเลย Full Burst ที่เป็น skill นะไม่ใช่ท่า map เออ แล้วก็เอาฟรีดอมมายืนอยู่ตรงช่องนี้ แล้วก็ยิงใส่กรุ๊ป Ignite ข้างล่างให้มันเสียอากาศของกรุ๊ป Ignite ข้างบนไป เพราะว่าเราจะเอากรุ๊ป Ignite ข้างล่างเนี้ยมาเป็นไม้ต่อให้กับ Master โอเคแล้วก็เอา นิวกันดั้มของลัสครับ ขยับมาแบบติดข้างหลังฟรีดอมไปเลย แล้วก็กด ใส่ Support Attack อะไรให้เรียบร้อย ยัดให้หมดเลยนะครับ
させません。
แล้วก็หลังจากนั้นให้เรา กด buff High Speed แล้วก็มายืนอยู่ตรงช่องนี้ แล้วก็กดโจมตีใส่กรุ๊ป Ignite ซึ่งตรงนี้สำคัญมากๆ ถ้าหากฆ่าไม่ได้ โอกาสที่ Master จะไปถึงรอเข้าเส้นชัยเนี่ย ยากนะครับ ถ้าตรงนี้ฆ่าไม่ตาย เตรียมรีได้เลย ทำการยัด Support Attack ให้หมด โอเค แล้วก็กด High Speed อีกรอบนึงครับ มายืนอยู่ตรงข้างหน้านี้ อันนี้คือเตรียมรอเข้าเส้นชัยแล้วนะ ใน turn หน้าเนี่ยเข้าได้แน่ๆ แต่ว่ามันต้องมีสิ่งที่ระวังอย่างหนึ่งก็คือ เราจะต้องไม่ให้ไอ้พวกมอนทั้งฝั่งฟีเดสและก็ชาเคาน์เตอร์เนี่ย มันมาอยู่ในท่า map ของบิ๊กแซม เพราะถ้าอยู่ในท่า map บิ๊กแซม Master จะโดนลูกหลงแล้วตาย เพราะว่า Master เนี่ยจะต้องโดนรับ damage จากตัวอัลฟาอีเควสสักรอบหนึ่งก่อน ถ้ามายืนอยู่ตรงหน้าอัลฟาเซลูแล้วก็ห่างจากเส้นชัยสี่ช่องได้ก็คือคุณสำเร็จแล้ว กด standby ไป ที่เหลือ ก็เอา ของเพื่อนที่เหลือมาล่อ มายืนล่อเฉยๆครับ ซึ่งตัวที่อยู่ข้างหลังตอนนี้นะครับ ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วนอกจาก ยืนล่อให้ไอ้พวกข้างนี้มันไม่ขึ้นไปตรงกลางก็พอ อันนี้ก็เช่นกันซูเปอร์ไฮเวเลนก็กด buff อะไรให้หมด เดินไกลๆจะนำมากันได้แล้วก็กด Force Guard แล้วก็กด standby ที่เหลือก็ลุ้นครับ อ่าอันนี้ก็จะโดนลูน่ามาเรียตีครั้งแรกก็กดกันไปก่อน แล้วก็เตรียมรับแรงกระแทก รอบนี้จะคีระอาจจะตายได้ ถ้าหลบได้ก็ดี โอเคโดนไม่เป็นไร กดกันกันหมดเลยนะครับ ไม่ต้องสนใจหลบได้ก็ดี โอ้สุดยอดครับ จริงๆ ถ้าเกิดเมื่อกี้ผมมีคีระใช่ป่ะผมมีสเวผมก็สามารถกด อ่าสเวแล้วก็มาหลบการโจมตีของลูน่ามาเรียได้รอบหนึ่งแต่รอบนี้ผมสาธิตให้รู้แบบประมาณว่าใช้ตัว sup ตัวไหนก็ได้จริงๆเผื่อใครที่ไม่มีตัวที่มี skill สเว แล้วก็กันต่อไปไม่ต้องแคร์ มันทำอะไรเราไม่ได้นี่การหลบได้อีกรอบหนึ่งสุดยอด ลัสคายของเราสุดยอด นะฮะ ทีนี้เราก็ล่อการโจมตีได้หมดที่เหลือก็ให้โกเฟมรับชะตากรรมต่ออันนี้ก็กดกันตัวเองไม่ต้องสนใจอะไร อ่านี่ก็กันไปเหมือนกัน โอเคสิ่งที่ต้องระวังแค่อย่างเดียวก็คือตอนที่มันจะตีสองรอบนี่แหละแล้วก็ให้ซูเปอร์ไฮเวย์มัน รับกรรมไป โอเค อันนี้ต้องอ่าตอนนี้ก็ต้องหลบละเพราะว่า โกเฟไม่ไหวแล้วเออ ไม่เป็นไรนะครับปล่อยตายไปด่านนี้ไม่ได้บังคับห้ามตายนะครับปล่อยตายได้ก็ดีอ่าอันนี้ก็กันไป เรียบร้อยครับมอนทุกตัวมันจะออกมาพอดี ซึ่งมันจะไม่ไปเหยียบในช่องท่าแมปของบิ๊กแซมแล้ว อ่าอันนี้ก็กันไปไม่เป็นไรรับไทยของเราสุดยอดอยู่แล้วครับ แค่นี้รับได้สบายๆอ่ะส่วนนี้ก็ มาสเตอร์ก็นั่งกดกันไปไม่ต้องสนใจ เราเตรียมพุ่งเข้าเส้นชัยแล้ว เนี่ยครับถ้าไม่มีมอนอะไรก็ตามแต่มายืนอยู่ตรงหน้าบิ๊กแซม ก็จะไม่ทำให้มาสเตอร์โดนลูกหลงแล้วก็โดนท่า map ไอ้พวกสามตัวที่เหลือนี้ก็ไม่ต้องใจแล้วเพราะว่าเรา บรรลุแล้วกดท่า map มาสเตอร์ได้เลยครับ เข้าเส้นชัยจบ
バイトさんに用はないの。
อ่า ก็เหมือนจะง่ายนะครับแต่ว่า หุ่นที่ใช้ ไม่ใช้ ยู อาร์ ก็จริงแล้วก็ใช้นักบิน ยู อาร์ แค่ตัวเดียว แต่ก็ต้องปั้นเยอะอยู่ดี <laughs> ถ้าใครที่มียาน ยู อาร์ หรือนักบินดีๆก็สามารถใส่ก็ได้ตามสะดวกนะครับแต่นี่ก็เป็นแนวทางในการผ่านอีเวนต์ไต่หอชั้นสิบห้าตามที่เห็นนี่เลย ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้บอกอีกรอบนึงเลยแล้วกันว่าถ้าไม่มีคลิปพี่แกเนี่ยผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันสามารถผ่านด้วยวิธีนี้ได้ก็จะพยายามลงคลิปนี้ให้ไวที่สุดเพื่อที่จะเป็นแนวทางให้กับคนที่ยังไม่ได้ไต่หอถึงชั้นสิบห้าถ้ามีแนวทางอะไรดีๆก็จะมาบอกกล่าวกันต่อนะครับไว้เจอกันใหม่ข้างหน้าเมื่อมีโอกาสครับสวัสดีครับ